สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆไว้ตามต่อกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของปักหลักสิบล่างนะคะ แล้วก็มีของเลขประชานิยมค่ะ ชุด2ตัวบนตรงโต๊ดของแอดกริดนะคะ @ต้อยบ้านนา แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดอัปโหลดคลิปใหม่ๆเนาะ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูผลงานของแอดระเด่นกันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นชุดเด่นบนของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้มา3ตัว เลข7กับเลข8ก็เข้าไปนะคะ เลขบนเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เด่นบนของแอดระเด่นให้เลข9เลข0แล้วก็เลข1ก็จากสถิติย้อนหลังแล้วนะคะ ก็หลุดไปเพียง1งวดเท่านั้นเองเนาะ แต่บางงวดก็เข้าประมาณ1ตัวนะคะ ส่วนบางงวดก็2ตัว แต่ส่วนมากก็จะ1ตัวนะคะ ต่อมาจะเป็น2ตัวเลขล่างของเขานะคะ แนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปสำหรับเลข7เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นล่างของแอดและเด่นให้เลข6กับเลข7ส่วนตัวเจาะของเขาก็ยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้ทีหลัง แอดก็ขอบคุณของแอดและเด่นด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของปักหลักสิบล่างกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ จริงๆอันนี้เลข3ก็เข้าไปเลขล่างเนาะ แต่เขาระบุพิกัดมาว่าปักหลักสิบล่าง เลข3อันนี้ไปออกหลักหน่วยนะคะ หลัก10ออกเป็นเลข7ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข4เลข5แล้วก็เลข7ใครที่ชื่นชอบยังไงก็ลองมาแคปเก็บเป็นข้อมูลกันไว้ได้เนาะ แอดก็ขอบคุณของปักหลักสิบล่างด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นของน้าอ้วนค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ จริงๆชุด3ตัวเขาให้703มานะคะ ถ้าใครตัดตัว73ก็น่าจะได้อยู่เนาะ แต่ในข้อมูลชุดนี้เขาไม่ได้ตัดมาให้นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะของน้าอ้วนเจาะ2ตัวจะให้16 15 14 13 27 26 25 24 เจาะชุด3ตัวก็จะให้716 727 แล้วก็726นะคะ ส่วนชุดตัดของเขา3ตัวให้716กับ726ค่ะ2ตัวก็จะมี1661 2662ของน้าอ้วนก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์ดุ่ย ภรัญกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงหลังของเขาก็หลุดบ่อยอยู่เหมือนกันเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของเขาให้เลข9เจาะเลข3ตัวก็จะให้094 159 529 2ตัวพิกัดบนก็จะมี94 59 29 15ส่วนข้อมูลชุดล่างของเขานะคะ เลขเด่นให้เลข4ตัวเจาะก็จะมี41 47 49ตัวเน้นก็จะมีขีดเส้นใต้อยู่นะคะ ใครชื่นชอบก็ลองแคปเก็บไว้ได้ ส่วนอันนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรของอาจารย์ดุ่ย ภรัญค่ะ ก็อันนี้เป็นทดลองสูตรงวดแรกนะคะ ก็เด่นของเลขเด่นของเขาแนวทางงวดนี้เด่นบนให้เลข9เด่นล่างให้เลข0ตัวเจาะนะคะจะมี94กับ03ค่ะ อันนี้เป็นทดลองสูตรงวดแรกนะคะ ไม่รู้ว่าจะปังเลยหรือเปล่า แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ดุ่ย ภรัญด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นของ @ต้อยบ้านนาหรือแล้วแต่ดวงนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นบนของเขาให้เลข2กับเลข6เจาะชุด3ตัวก็จะให้095 328 615 762 2ตัวจะมี09 95 32 28 65 51 76 62 ส่วนข้อมูลชุดล่างแอดยังไม่เจอของเขาเดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขพิเศษกันเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปอยู่สำหรับ73ตรงๆเลยนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดข้อมูล3ตัวของเขาจะให้237 371 2ตัวพิกัดบนจะมี71 72แล้วก็73ส่วนข้อมูลชุดล่างนะคะตัวเจาะจะให้50 51แล้วก็53ก็ข้อมูลชุดบนเน้นไปที่เลข7นะคะส่วนชุดล่างเน้นไปที่เลข5ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดกริดกันเลยค่ะเป็นชุด2ตัวบนตรงโต๊ดแนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปอยู่สำหรับ73นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาจะให้40 42 45 49 50 51 52 59 60 62 65 69 70 72 75 79 80 82 85 89ตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะจริงๆยังไงลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณของแอดกริดด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของเลขประชานิยมกันเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาของเขานะคะก็ พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข1เลข3เลข7แล้วก็เลข9เจาะชุด2ตัวจะมี10 12 14 15 18 30 32 34 35 38 70 72 74 75 78 90 92 94 95 98ใครชื่นชอบของเลขประชานิยมอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของนิตยสารลาภลอยกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ ข้อมูลหลักสิบบนของเขาเน้นไปที่เลข2กับเลข6ตัวเจาะจะมี 2 1 6 1 2 4 2 3 2 7 6 7 6 3 6 4เจาะชุด3ตัวก็จะให้3 2 4 3 6 4ส่วนข้อมูลชุดล่างหลัก10จะเน้นไปที่เลข3กับเลข5ตัวเจาะก็จะมี 3 9 5 9 3 8 3 6 3 0 5 0 5 6 แล้วก็58ตัวไหนที่เน้นก็จะวงกลมอยู่นะคะ แอดก็ขอบคุณของนิตยสารลาภลอยด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ